เพื่อนเจ็บขาเดี๋ยวเราอุ้มไปก็ได้นะ เจ็บ
น่ารัก
ไม่ร้องไม่ร้องนะ
ไอ้เหี้ยอุ้มโคตรไกลเลย
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆ
เหมือนวันที่เราเคยเดินข้ามผ่าน ทุกๆสิ่ง ทุกๆอย่างมาด้วยกัน นับเป็นช่วงชีวิต
นี่นะครับพระเอกถ่ายรูปให้นะครับ พี่นิวของเรานะครับผม
ไปค่ะลงเขา
บูเอาพวกเรา เมื่อกี้สองคนก็ดีอยู่แล้ว เราจะมาทำไมเนี่ย อ๋อเขาจะมาไล่เรายังไง ไปแล้ว
แค่นี้ก็เอา
เดี๋ยวช่วยครับ
เสร็จแล้วครับเปลี่ยนชุดครับ
กลับบ้านดีๆค่ะ
เดี๋ยวผมจะพาพี่พีค ขับมอเตอร์ไซค์ลงเขาครับ ลงถนนหรือว่าลงเหวไม่เอา
คือเราคงลงไปด้วยกันทั้งสามคน
ครับผม
ข้างหลังนี่มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
สวัสดีครับผมผู้กองกรันอยู่กับคนสวย นี่ พี่พีค
นี่อาบน้ำแล้วนะเช็ดทุกอย่าง
ชุดนอนพร้อมนอนครับ
กลายเป็นทะเลหมอกไม่รู้สึกมองไม่เห็นอะไรเลยอุ้ย
เดี๋ยวผมจะพาพี่พีค ขับมอเตอร์ไซค์ลงเขาครับ ลงถนนหรือว่าลงเหวไม่เอา
คือเราคงลงไปด้วยกันทั้งสามคน
ครับผม
ข้างหลังนี่มองไม่เห็นอะไรเลยนะคะ
มือปราบเจ้าหัวใจ อยู่บนดาดฟ้านะครับ วิ่งทั้งวันเลยวันนี้